ความน่ารักของน้องข้าวหอมค่ะ ความน่ารักของหนูน้อยในวันนี้เราจะมาพูดถึงเด็กน้อยในวัยสี่ขวบที่กำลังโด่งดังและถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เรียกได้ว่าตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอละค่ะ กลายเป็นที่น่าสนใจมากๆ กับหนูน้อยสุดยอดแม่ค้าขายปลา น้องข้าว เด็กหญิงภการวรรณชมภูสาที่มีอายุเพียงแค่สี่ขวบเท่านั้นค่ะ แต่เธอก็ได้ฉายาว่าน้องข้าวหอมคนสวย แม่ค้าหนูน้อยคนนี้อยู่ในวัยสี่ขวบเท่านั้นค่ะ สร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียล เธอได้เดินทางลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่ของ หนึ่งสามเจ็ด หมู่เก้า บ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลวัดตะแบก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ พบกับครอบครัว พบกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องข้าวในวัยสี่ขวบ สุดยอดแม่ค้าตัวน้อย ตอนนี้กำลังเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกโซเชียล อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเองล่ะค่ะ โดยมีคุณแม่ของน้องนั้นก็คือนางสมควรชมภูสาอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นมารดาและนายพยุงชมภูสา สี่สิบสี่ ปี เป็นบิดา ทางด้านของคุณแม่ก็ได้มีการเล่าถึงความอัจฉริยะของน้องข้าวหรือฉายาก็คือ น้องข้าวหอมคนสวยเด็กหญิงในวัย สี่ ขวบ สาวน้อยคนนี้เกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ชื่อจริงว่าเด็กหญิงภกาวันชมภูสา ตั้งแต่อายุเพียงแค่สี่ขวบ เธอก็ไปเป็นแม่ค้าขายปลาช่วยคุณแม่ในตลาดนัด ที่มีแต่ละแห่งในทุกๆวันเลยค่ะ ของทางอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันเธออยู่ช่วยแม่ขายปลาเป็นประจำเลยในตลาดสดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะ ด้านของคุณแม่นั้นได้มีโอกาสเล่าถึงผู้สื่อข่าว ในครอบครัวของน้องข้าวก็มีพี่ชายอีกหนึ่งคนค่ะ อายุห่างกัน สิบหก ปี ในช่วงที่ตั้งครรภ์น้องข้าวทางด้านคุณพ่อคุณแม่ช่วงนั้นน่ะมุ่งแต่การขายของ จนมาทราบภายหลังว่าตั้งครรภ์น้องได้สี่เดือนแล้ว จึงเป็นกังวล ได้มีการพาไปฝากครรภ์แบบพิเศษ หลังจากที่มีน้องข้าวหอมเกิดมา ตัวน้องข้าวเองก็ไปรับการผ่าตัดมาหลายครั้ง จากการที่ตัวน้องเนี่ยมีโพรงน้ำในศีรษะมากเกินไปจนไปถึงวันนี้น้องข้าวหอมคนสวยได้ผ่านการรักษาจนหายเป็นปกติแล้ว ส่วนในเรื่องความสามารถของน้องก็จะมีผลต่อจากการที่น้องเนี่ยได้ผ่านการผ่าตัดหรือไม่ คุณแม่เองคิดว่าไม่น่าใช่ เพราะคุณแม่เองก็สังเกตน้องมาตั้งแต่เด็กๆ ได้เห็นว่าน้องข้าวจะพูดได้ก่อนที่คลานซะอีก พอน้องเริ่มพูดได้ก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าการพูดที่เกิดขึ้นเกิดจากความจำที่น้องได้ฟังเพียงไม่กี่ครั้ง และจากการที่คุณพ่อและคุณแม่ของน้องมีอาชีพค้าขาย จึงจำจะต้องพาน้องข้าวหอมคนสวยไปด้วยทุกที่ โดยเฉพาะทักษะในการขายของอย่างเช่นการขายปลา ที่อาจจะได้ยินคุณแม่เรียกลูกค้าอยู่ทุกๆวัน ทำให้เธอมีลีลาการพูดที่เรียกลูกค้าได้น่ารักมัดใจลูกค้าที่เดินผ่านร้านแทบทุกราย สร้างสีสันความน่ารักให้กับตลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะ เรียกได้ว่าหนูน้อยคนนี้อัจฉริยะจริงๆ จะเก่งน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ